นี่เราเจอลูกนก ตกรังมา ตกมาทั้งรังเลย เราแล้วทั้งหมด อันนี้น้องสุดนะ อันนี้ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สาม อันนี้ตัวที่สี่ ตอนเช้าเราก็เจอไปแล้ว เราก็เอาไปไว้บนต้นไม้ แล้วตอนเย็น เราก็เจอเขาอีก ทั้งหมดมีสี่ตัว ที่จริงมีหกตัว แต่เขาตายคาก้นรังไปสองตัว ก็เลยเหลือสี่ตัว